ไปดูสเมธครับ โอ้แรงจัดครับ ลม
ที่ให้ตองไปมันเหรียญนี่
กะ ไอ
ก็มันจะดีกว่านี้หน่อยกัน
โอ้ ลมมาละเหรอ
ปันแม่ยำโล เขาต้องปันเอากลางนี่ไปกันแค่ไม่ถึงน้อยจะน้อยกันนะตีลมลมที่ไม่ลมมาแล้ว
เนาะ
แต่มันเล่นแหวนเลย
เหมือนเล่นๆเลยมัน เดี๋ยวมาดูซิเมตครับ ขับรถมาประมาณ สิบ สามปีนะครับ ซิเมตครับ ก็ความรู้ก็
มาไม่ได้พูดเนี่ย
ถึงกับประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์เยอะความรู้ก็เยอะนะครับ ไม่ลองทำก็ไม่รู้นะครับ ดูรถของ สเมติคันนะครับยังไม่ถึงขนาดเลยนะครับ แต่คลิปเมื่อกี้นะครับ ออกลมยังไม่ได้เลยครับ โอ้นาแถวนี้นี่ผมยอมรับเลยนะครับหลุมลึกจริงๆนะครับ โอ้แรงจัดครับรถคันใหม่ของซีเมนครับ ไปลมแบบไม่รู้สึกเลยนะครับ เกมหกสอง ฝาฟอนก็วันนี้ก็ไปปั่นแห้งแล้วครับ ถ้ามาลุยลมแบบนี้ผมว่าน่าจะคล่องตัวเลยนะครับ ดึงหน้าดึงหลังโดยไม่ได้ไม่ได้เหยียบคลัตช์นะครับ สู้ลมดีครับ ล้อหน้านี่จมกระทะยังไปได้แบบ แรงไม่มีตกเลยนะครับ โอ้สุดจริงครับ เอาละครับอาจารย์เมย์ครับเซเมย์ครับ เกือบได้ช็อตเด็ดครับ
จะได้ นี่ได้หกสิบเจ็ด
หกสิบอ่ะ อันนะ ได้จะนักร้อน
ผมรู้กันนะ
อืม โอ้ถ้าปลูกได้นักเนาะ ผมก็ยังได้ สักหกอุ้มไปเนี่ยไปได้สักกำไปได้ลำนักเนี่ย ยังเหรอ ใจยมคุ้มเลย เอาครับตอนนี้ล้อพออาจารย์เมสเมตก็กลมแล้วนะครับ เกือบได้ช็อตเด็ดแล้วเมื่อกี้ครับ
ยังได้ไม่หลายดอกจัง
คนจะเปลี่ยนได้แล้วเนาะ เอางานเข้าแล้วครับ เอาเดินหน้าไม่ไปถอยหลังไม่ออกนี่แย่นะครับ
เอากะกำนี่ดอก
เสียเมธชอบใจครับ ก็ อาจจะเป็นคลิปที่มี ความรู้ซ่อนอยู่ก็ได้นะเพื่อนๆ ถ้างานนาเยอะนะครับงานลงน้ำเยอะนะครับแนะนำเอารถรุ่น L ดีกว่านะครับ ล้อใหญ่แบบนี้มาลงน้ำนะครับถ้าเป็นดินทรายก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวแบบนี้นะครับล้อกลมนี่หมดสิทธิ์นะครับ ข้างหน้าก็ไม่ไปถอยหลังไม่ออกนะครับลากอย่างเดียวครับ ถ้าเป็นล้อเล็กนะครับหรือว่า จะมีเขาเรียกว่าล้อ ล้อเอ มันจะเป็นขอบ สามสิบสองนะครับของรถรุ่น L เออรถรุ่น เอ็ม หกสิบ นะครับ จะเป็นขอบขอบสามสิบสองนะครับ ล้อเล็กนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่น่าจะ สิบสองจุดสี่ สามสิบสอง นะครับ มาลงน้ำแบบนี้ก็เข้าท่านะครับ แต่งานไถไร่ก็ เปลืองยางนะครับถ้ายางเล็กแบบนั้นนะครับไถยากนะครับไหลนะครับ ยางใหญ่นี่ขึ้นไล่ ดันดินนะครับ แต่มาลงน้ำแบบนี้นี่ล้อกลมนะครับ ดินติดไม่ออกนะครับ ผมว่าถ้าขึ้นให้บนนี่ ขึ้นยากอยู่นะครับ ใส่เกียร์สี่ก็ตายแหวดก่อนให้เพิ่มออกก่อน เฮ้ยแหวดอะ
แม่เขาให้หูเหลี่ยง
นี่ขนาดรถใหม่นะครับ รถใหม่ยางใหม่นะครับ ถ้ายางเก่านี่รู้เรื่องแน่ครับ
รถน้อยไปเที่ยวเนี่ย
<laughs> สเมธบอกว่าจะขายทิ้งซื้อรถรุ่น L ครับ <laughs> อยู่ใกล้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวดูสเมธจะขึ้นมุมไหนนะครับ สเมธหาแนวขึ้นอยู่แล้วครับ <laughs> ขึ้นพลาดนี่ จบข่าวเลยนะครับ เอาครับถอยหลังขึ้นครับ โอ้แรงจัดครับโอ้ไม่รอดครับ เอา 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 งานเข้าจริงครับ แย่แล้ว <laughs>
ไปแล้ว
ฮะ <laughs> แย่แล้วแย่แล้ว <laughs> ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับ โอ้สบาย โอ้ย <laughs> จะได้แต่งหน้าแต่งตานะเหรอ <laughs> เขียน
สุดยอดวะ
เขียนคิ้วอ่ะ
ถ้ารอบสองเนี่ยโอเคอยู่นะ รอบแรก
<laughs> ต้องแก้ยางน้อยหน่อย ต้องใส่ยางน้อย ยางน้อยรถผมนะเหมือน
ยังน้อยยังผมเลย
เอา ขึ้นมาแล้วถอยหลังยังไม่ดิ้นเลยครับ เอา โอ้เหมือนยิ่งมายิ่งลึกเลยนะครับ โอ้ซีเมนต์นี่มันคนจริงครับ เข้าตาสามรอบแล้วครับ โอ้เกือบครึ่งล้อเลยครับ โอ้กินยากอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้ <laughs> น่าจะถอนตัวแน่ครับ ดูเขาว่าจะเอาไงครับ กลับบ้านไหมครับ <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวคลิปหน้าดูจานตองครับ ครับ สวัสดีครับ